สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Star Wars เหมือนเดิมนะครับ เอ้ย Star Wars เหมือนเดิมครับ Battlefront 2 โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นด่านที่มีชื่อว่า อยู่ในเล่นคนเดียวนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้เราจะโจมตียึดกองบัญชาการของพวกมันกัน บนดาวโคลนครับ เล่นแบบนี้เลย โอเคครับ ลุยกันเลย ดาว Kamino ดาวผลิตโคลน โคลนเยอะเดินไปแล้วตัวเปื้อนแน่นอนครับ โอ้ยตัวเปื้อนแน่นอน มา เริ่มกันแล้ว เราเล่นเป็นอะไรดี เล่นเป็น อาวุธหนัก ลุยกันเลย ขนอาวุธหนักมาอาวุธหนักมาก
The assault plan requires the capturing of enemy positions for the area to be secured.
โหโหวิ่งกันใหญ่ ไปเลย เดี๋ยวเราก็วิ่งตาม เขาบ้างตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด วิ่งตามเขาบ้าง
Expect high casualties.
นี่โอ้โห อ้าวนั่นยานแล้วนี่
Proceed.
นี่คือยานของพวกเราหรือเปล่า ทำไมยานของพวกเราถึงมาตกแถวนี้นี่ กระโดด
You must capture a clone position to secure this sector.
ขึ้นมาบนยานเลย ยานของฉัน นี่ โอ้นั่นศัตรูอยู่ตรงนั้น
Then the assault will continue.
โยนระเบิด ยิงยิงยิงไปเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ย อ้าว ตายไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เอา โอ้โห เยอะขนาดนี้ต้องเอามินิกันยิงแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวหนีไปไหนล่ะ หนีไปไหน นี่ ไอ้นี่ วิ่งหนีอยู่นั่น อ้าว ทิ้งปืน ไป วิ่งต่อ ยึดฐานมัน เดี๋ยว หุ่นยนต์นี่มาเดินกลางสงครามนี่ไม่โดนยิงมั้งเหรอ ดูมันติดกล้องอยู่บนหัวด้วย นี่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 ยิงเลย โอ้ย โอ้โห แล้ว โอ้ย มันมาเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย นี่ เดี๋ยวนี่ โอ้ยโอ้โห ยิงไม่เกรงใจกันเลย ยิงไม่เกรงใจกันเลย โอ๊ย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 ยิงดิ เออ มันจะหยิบอะไรออกมายิงเราแล้วเนี่ย โอ๊ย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 ปูมาแล้วน้องปูมาช่วยแล้ว ปูไต่ปูไต่ดึบดึบปูไต่อ้าวปูกดไปแล้ว ปูไต่ปูไต่ดึบดึบเดี๋ยว เกรงใจกันหน่อย ยิงระเบิดไป3 นัด ดูสิ รอดแกมันรู้ไป โอ๊ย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  นี่แน่เอาสิ เอาสิ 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 อยู่ไหนอะเดี๋ยว มันยิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยิงกันจากข้างหลังนี่เอง เดี๋ยว ถึงเวลาต้องเอาปืนใหญ่ออกมาแล้ว แอด ปืนอะไรทำเสียง ปืนอะไรเสียงปรูด นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เดี๋ยวมันเดินมารับกระสุนกันเต็มไปหมดเลย ไอ้หุ่นยนต์นี่เหรอยิงเลย ให้มันพังไปยิงยิงยิงไม่เป็นอะไรเลยเนาะ ทำเกาะกันกระสุนมาเหรอตัวเราอะตัวเราทำเกาะกันกระสุนมาเหรออุ้ยใครยิงจังเลยเนี่ยไปเอาระเบิดยิงระเบิด นี่มันต้องโดนนั่นแหละทั้งตัวนึง โอ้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 โหยิงเกรงใจมากดิโอ๊ย โอ๊ยอ้าวเดี๋ยวโดนระเบิดแล้วโดนยิงซ้ำคืออะไร อ้าวเราเล่นเป็นฮีโร่ได้แล้วอ้าว แต่เราเล่นไม่ได้เพราะว่ามีคนเล่นเต็มไปแล้ว ไม่เป็นไรเราจะมาหน่วยจู่โจมกันครับ เราวิ่งลุย ช่วยเพื่อน ไม่รู้เพื่อนทำอะไรอยู่เอ้ยเพื่อนจะตายแล้ว อ้าวโอ้ นี่เอาไงไหนมันอยู่ไหนอุ้ย โอ้ นี่เราฉีด healing factor แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไป เมื่อกี้เห็นตัวไหนเดินมาแป๊บนี่นี่เดินตามเขา ยิงเลยนี่เดินทำงานดิมายืนเฉยๆได้ไงเหรอโอ้โหมันขึ้นมาโอ้โหมันมาเต็มหลบกัน นี่เราไปลาดคิวเขาหน่อย นี่ นี่ไอเกรงใจกันบ้างสิโห ไอไม่เกรงใจกันเลยเสียงเนี่ย โอ๊ยเดี๋ยวป้อมปืนจะยิงแล้วอ๋อทุบป้อมปืนเลยทุบป้อมปืนทุบป้อมปืนนี่เอาไงไหนมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอ้า วิ่งหนีอยู่นั่นน่ะหนีกระสุนมันว่าเล่นเลยนี่เฮ้ย แกคิดจะทำเพื่อนฉันเหรอไม่ได้เด็ดขาดเลยนะเฮ้ย ดูท่าสิ ยืนตรงใช่ เดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วร่างกายพร้อมบวกเหมือนเห็นข้างหน้า เงียบเงียบเงียบอ๋อโอ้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 ยิงไม่โดนมาเลย เดี๋ยวยืด เดี๋ยวเอ้ย นี่แน่หันหลังให้ได้ยังไงหันหลังอีกโหดูท่าอุ้ยโดนยิงหัวไม่ได้ตั้งใจ แต่เจตนา ไปลุยต่อว้าเรายึดฐานสำเร็จเฮ้ยโอ้ยอ้าวตาผ้าไอ้กิ้งก่าแกขากเสลดใส่หัวฉันหรือไงเนี่ย โอ้ยไปลุยพวกเราต้องลุยกันต่อแล้วครับ ไปเลยห้ามถอยวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปเดี๋ยวแล้วเราต้องยึดตรงไหนแล้วเนี่ย เอ้า มันต้องยึดฐานต่อเอาหนูหนู ยิงหนูยิงหนูยิงหนู ไม่โดนเลย เพราะมันเป็นแค่ฉากประกอบยิงไม่ตายอยู่แล้วไปลุย วิ่ง
Surprise, motherfucker.
มันอยู่ที่ไหนอะอุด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  <laughs> หนีเสือปะโยดา เราโดนโยดากระทืบ เดี๋ยวผมต้องเล่นเป็นเขาดูกูจริงหรือนี่ ไม่บิน
Perhaps a demonstration of my power is in order.
ไม่ต้องพูดมากเดินไป วับ อ้าวเดี๋ยววับหน่อยดิวับวับหน่อยวับเก่งมากเดี๋ยวมันจะมีศัตรูอยู่ตรงนี้ เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะเพื่อนเรากำลังลำบาก ย่อย่อ โหกว่าจะไปถึงนะเนี่ย ไป เรามาพร้อมกันละโอ้โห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 เดี๋ยวใครปาระเบิดมาตรงนี้ ลบดิ โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาไม่ทำเลย นี่ไงช็อต ไฟดูดรู้จักไหมไฟดูดอ่ะ นี่ นี่โอ้โหเป็นไงผ้ามัวตาผ้ามัวสิโอ๊ยอ้าว ตกเหวตกเหวไปแล้ว เดี๋ยว หลับผมต้องเล่นดาร์ธมอลมา นี่เราต้องเล่นดาบสองข้างครับหมุนหมุนหมุนอย่างงี้ นี่เราจะวับ พุ่งพุ่งพุ่งอ้าวพุ่งไม่ได้แล้ว มัน limit ได้แค่2ไป บินโชว์หน่อยวืบโอ้โหบินโชว์บินโชว์หน่อยอ๋อบินโชว์บินโชว์หน่อยอ๋อโหบินโชว์อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หัวทะลุขึ้นมาข้างบนเหรอ จะเก่งเกินไปแล้วหัวทะลุฟ้าด้วย โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เอ้ยโอ้อ้าวเหนียวไม่ทำอะไรเลยตายอีกแล้ว โอ้แต้มไปหมดแล้ว แต้มผม เอาเราเกิดข้างกิ้งก่า มา แกจะทำอะไรฉันนักหนาเนี่ยเอาเดี๋ยว <laughs> กิ้งตก <laughs> กิ้งตกเหวไปแล้ว ไม่เป็นไรเราเกิดข้างกิ้งก่าอีกรอบ เอ้าแล้วกิ้งก่ามาพาเราตกเหวเนี่ย ไม่น่าเกิดหน้ากิ้งก่าเลยนี่ นี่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  ทำไมแกไม่ตกเหวแล้วล่ะ เตะมันได้ไหมเนี่ยเตะเอาไว้อีไม่ได้อีกอะไรอุ้ยอุ้ยโยดา โยดาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโยดาใจะเย็นกับผมมัน แหมหัวหลุดไปแล้วโยดาสงสารกันบ้างดิ โอ้โห อะไรนี่ไม่อยากเล่นเขาดูกู ผมจะเล่นเป็นปูไต่ให้ดูแล้วกันครับมาเลยน้องปูไต่ เราเกิดเป็นน้องปูไต่กันแล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยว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 โอ้ได้ใจเย็นโอ้โหเกือบไปแล้ว เดี๋ยวใส่โล่ มาดิมาดิใครจะเล่นกับปูไต่ใครจะเล่นกับปูไต่ครับใครจะเล่นกับปูไต่ปูไต่มาแล้ว ไหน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 ใครอยากเล่นกับปูไต นี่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 ยิงเอาให้หน้าพังไปแถบอุ้ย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 หนีกัน โอ้จะตกเหวนี่เราพร้อมแล้วพร้อมแล้วมาไปยืน นี่โอ้โหซูมช่วยยิงช่วยยิงเราช่วยยิงจากตรงนี้ Reload กระสุนกัน ไหนยึดถึงไหนแล้วเขาอยู่ไหนกันเขาอยู่ไหนกันหมดเลยโอ้ย นี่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  ระวังตกเหวนะโอ๊ย เดี๋ยวใส่เกราะก่อน นี่ ยิงอะเกรงใจกันบ้างอุ้ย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  อ้าว เดี๋ยวปูระเบิด ปูอะไรระเบิดได้ ปูไต่มา เราได้เล่นเป็นจิ้งเหลนกันแล้วไปจิ้งเหลนหรือกิ้งก่าเนี่ยไป นี่ตัวนี้เขายิง sniper ได้เหรอ นี่โอ้โห เดี๋ยวจริงๆฝ้าไม่เป็นรูอ้าวฝ้าเป็นรูระวังฝนตกแล้วน้ำรั่วลงมานะ ไอ้นี่ อ้าวเขาไปไหนกันหมดแล้วไปแล้วลุยกันต่อ โอ้โหดูท่าวิ่ง ดูท่าวิ่ง โอ้โหมีกำไลข้อเท้าด้วยนะดู มีสายน้ำเกลือด้วยสีแดงเนี่ยเดี๋ยวหุ่นยนต์นี่นี่นี่ นี่ กระตุกเลยโดนยิงซะกระตุก มาแล้วครับกิ้งก่า กิ้งก่าหรือจิ้งเหลนแล้วเรียกกิ้งเหลนไปเลยกิ้งเหลนลุยเลยเจ้ากิ้งเหลน อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งเกรงใจกันบ้างดิเฮ้ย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  อย่าเพิ่งได้มาเองนะเนี่ย โอ้ย โดนผลักซะ นี่เอ๊ะ ใครให้มายิง นี่ โอ้โหอุตส่าห์เก็บนี่แน่ยิงซะหมันไส้นี่แน่ยิงซะหมันไส้ นี่ยิงซะหมันไส้ เปล่าเราต้องทำภารกิจสู้มันอยู่แล้วนี่อยู่ไหนมันอยู่ไหนกันหมด นี่ นี่ตบนะตบแล้วดิ้นเลย เดี๋ยววางกับดักไว้ก่อนอุ้ย เดี๋ยวมันยิงกันจากไหนเนี่ย เดี๋ยว นี่แน่ตบซะเอาให้ดิ้น เอายิงระเบิดไป อ้าวอยู่ไหนกันหมดแล้วมันอยู่ไหนกันเนี่ยเอ๊ะเอาแก๊สพิษไปกิน นี่โอ้โหแก๊สพิษ นี่เอ๊ะเดี๋ยววางกับดักก่อนวางกับดักตัวนี้วางกับดักได้ครับนี่วางกับดักเดี๋ยวดูซิว่ามันวิ่งมาจะเป็นยังไงเรายึดฐานต่อ ดูซิวิ่งมาจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวกันนะ มันมากันยังเนี่ยเอ้าทำไมมันไม่มาสักทีชาร์จปืนรอ ชาร์จปืนรอ อ้าวยิงเล่นอ้าวไอ้นี่มารับกระสุนอีกนี่เนี่ย เอามันยืนบังอีกโอ๊ยนั่น <laughs> โดนระเบิดผมเข้าไปเป็นไงล่ะ ตบนี่ ตบซะ อุ๊ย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 หลบหลบป้อมปืนมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวล็อก กับดักกับดัก นี่ปาระเบิด ยิงระเบิด ยิงลูกระเบิด นี่ โอ้โห โอ้โห รอดแค่มันรู้ไป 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 เดี๋ยว ฝั่งนู้นอ้าว เราชนะกันแล้ว
Attack successful and sector secured.
สุดยอดเลย
My tactical genius has served the Separatist Alliance well.
เรายึดกองบัญชาการของมันเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค เราไปหน้าหลักกันดีกว่า มา โอ้โห อ้าวทำไมจอโหลดนานนาน มาแล้ว เรามาถึงหน้าหลักกันแล้วครับทุกคน เดี๋ยว ไอ้นี่เขาชูอะไรเนี่ย อยู่ดีเขาก็ชูขึ้นมา เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม อยู่ดีเขากำมือแล้วเขาก็ชูฟิ้งขึ้นมา หยาบคายปิดไว้ <laughs> ปิดไว้หยาบคายอย่าหยาบคายอย่างนี้นะเข้าใจไหม โอเคครับ เราจะปิดรายการกันด้วย ครั้งที่แล้วเราปิดกันด้วยดาร์ธเวเดอร์ นั้นครั้งนี้เราจะปิดกันด้วย น้องโบบา น้องโบบา เรามาดูกันดีกว่า น้องโบบา โอ้โห ของในกระเป๋านี่ตุงใช่ เดินทีนี่หนักไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห กี่ถุงเนี่ย ตัวมันสงสัยมีแต่ระเบิดตรงเนี่ย ระวังนะ นี่ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมช่อง Slapdap กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับ